แบดมินตันระดับ World Tour Super 500 รายการ Toyota ไทยแลนด์โอเพ่น 2025 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 16,150,000 บาท ที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ ล่าสุดเป็นการแข่งขันในรอบ 2 เริ่มกันที่ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิวิทิตสารตัวเต็งประจำรายการ พลิกแซงเอาชนะ อึ้งกาลองอังกุส จากฮ่องกงไปแบบสุดมัน 2-1 เกม 13-21 21-18 และ 24-22 ส่งผลให้ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ไปพบกับเคนตะนิชิโมโตะมือวางอันดับ 6 ของรายการจากญี่ปุ่นต่อไป ประเภทหญิงเดี่ยว หมิวพรปวีณ์ช่อชูวงศ์อีกหนึ่งตัวเต็งประจำรายการ เอาชนะอุนันติฮูดาจากอินเดีย 2-0 เกม 21-14 และ 21-11 พร้อมผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับเหยาเจียมินมือวางอันดับ 8 ของรายการจากสิงคโปร์ที่ชนะผ่านพิงพิชชามนโอภาสนิพัฒน์เนื่องจากมีอาการล้าสะสมจากการลงแข่งอย่างต่อเนื่องตลอดหลายวัน เมย์รัชนกอินทนนท์มือวางอันดับ 7 ของรายการ เอาชนะมันวิกาบานสดจากอินเดีย 2 เกมรวด 21-12 และ 21-16 พร้อมเข้าไปเจอกับโทโมกะมิยาซากิมือวางอันดับ 3 จากญี่ปุ่น ประเภทคู่ผสม บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์กับเฟรมสุพิศราเพียวสามพราน คู่มือวางอันดับ 6 ของรายการ เอาชนะจาฟาฮิดายาตุลลาและเฟลิชาอัลเบอร์ตานาธาเนียลปาซาริบูจากอินโดนีเซีย 21-13 และ 21-14 พร้อมกันนี้จะเข้าไปดวลกับตังชุนมานกับเซยิงซวดคู่มือวางอันดับ 3 จากฮ่องกง ขอบคุณภาพจาก Facebook Badminton Association of Thailand สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN